สวัสดีค่ะ สมาชิก MIR ทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ วันนี้พบกับว่า Arisa ฤทธิรงคกุลเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะว่าจะมาแนะนำทุกท่านในการสมัครสมาชิกผ่านออนไลน์นะคะ เมนูนี้นะคะหลังจากที่เข้ามาล็อกอินเข้ามาในหน้าใช้งานระบบของแต่ละท่านเองนะคะ จะอยู่ในเมนูด้านซ้ายนะคะ ก็ใช้เมาส์นะคะไปคลิกที่เมนูด้านซ้าย ที่จะเป็นรูปขนมชั้นสีฟ้าๆสามชั้นอยู่ตรงนั้นนะคะ พอนำเมาส์ไปชี้แล้วนะคะ ก็จะมี pop-up เมนูไหลออกมา ลงทะเบียนตรงนี้เลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่เมนูลงทะเบียนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับท่านที่คลิกเข้าไปแล้วนะคะ ในการสมัครออนไลน์นะคะ ก็สมัครได้ทั้งแบบ User แล้วก็เป็น partner นักธุรกิจนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาดูด้านบน ในส่วนนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะดาวน์โหลดใบสมัครนะคะออกมา สามารถนำสามารถดาวน์โหลดออกมาเพื่อไปใช้งานก่อนได้นะคะ หมายความว่ายังไงก็คือเวลาท่านดาวน์โหลดออกไป แล้วไปเอ่อแล้วไปสมัครสมาชิกใหม่เข้ามาโดยให้สมาชิกใหม่นะคะ กรอกใบนี้แทน เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อค่อยนำนำใบนี้กลับมาแนบกับชุดสมัครจริงส่งเอ่อส่งบริษัทได้นะคะ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกที่สมัครนักธุรกิจข้างนอกนะคะ แทนที่จะเข้ามาสมัครในบริษัทนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดหากท่านไม่ดาวน์โหลดนี้ออกไป ท่านก็สามารถสมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของเราเข้ามาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็พอหลังจากที่เราเข้ามาในหน้าสมัครแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้ เราก็ กรอกข้อมูลของ Member ท่านนั้นเลย แต่ก่อนที่จะกรอกข้อมูลนะคะ ว่าแนะนำนะคะส่วนตัวว่าจะให้ทุกท่านเนี่ยมาเลือกประเภทสมาชิกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับท่านที่เขาสมัครเข้ามาเป็น User ที่สมัคร หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้บริโภคนะคะ ก็คลิกผู้บริโภคตรงนี้ได้เลย แล้วค่อยมาไล่กรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้นะคะ ส่วนท่านที่เป็น Member Partner ของเราก็ไปเลือกที่ผู้จำหน่ายอิสระตัว B อย่างนี้นะคะ พอเลือกผู้จำหน่ายอิสระแล้วนะคะ ท่านจะสังเกตว่าจะมีแท็บเพิ่มขึ้นมาด้านล่างตรงนี้ ในส่วนของผู้สปอนเซอร์นะคะ ถ้าเราเอ่อจะจะสมัครให้กับผู้สปอนเซอร์ท่านอื่นที่ในอยู่ในสายงานนะคะ เราสามารถเปลี่ยนรหัสสมาชิกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ชื่อก็จะเด้งขึ้นมาอ่าสมมติว่าว่าจะสมัครให้ให้ member ของว่านะคะ เอ่อลองดูเป็นท่านนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ พอเรากรอกหมายเลขสมาชิกท่านที่เราจะเป็นให้เขาเป็นผู้สปอนเซอร์ สมมุติในกรณีที่เขาเอ่อให้ให้เราอะสมัครให้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกท่านก็ควรจะสมัครออนไลน์ตรงนี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเราจริงๆ แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ สมาชิกท่านไหนนะคะ ยังไม่ชำนาญอย่างเงี้ยก็สามารถดูคลิปว่าได้นะคะ แล้วก็ อ่า กลับมาที่เดิมค่ะ เราก็ กลับมา อ่ะ โอเค สมมติว่าท่านนี้เป็นคนฝากเข้ามานะคะ ในส่วนถัดไป จะเป็นส่วนของ ระบบ การลงผังตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นปล่อยให้ระบบอัตโนมัติ เราก็คลิกเลือกระบบอัตโนมัติเลย ซึ่ง เอ่อ เรียนให้สมาชิกทุกท่านทราบก่อนว่าของเรามี มี มีเป็นสองระบบ ระบบอัตโนมัติก็หมายความว่าสมาชิกนะคะ ไม่ต้องเลือกผังเอง คอมพิวเตอร์จะ gen generate นะคะ ในการลงผังให้โดย เอ่อ คำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้สปอนเซอร์นะคะ เห็นไหมคะ อย่างที่ว่าเรียนตั้งแต่ต้นว่า เอ่อ ในการกรอก รหัสผู้สปอนเซอร์เข้าไปเนี่ย ระบบนะคะ จะคำนึงถึง เอ่อ ผลประโยชน์สูงสุดของท่านนี้ว่าท่านที่เราสมัครใหม่เข้าไปนี้นะคะ จะไปลงผังให้กับท่านนี้อย่างไร เพื่อให้ท่านนี้ได้ผลประโยชน์สูงสุดในเวลานั้นนั่นเองนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ เอ่อ เรียกได้ว่า ไม่ได้ใช้ระบบหรือกรณีมาด้วยกัน หรืออยากจะให้อยู่ด้วยกันฝั่งเดียวกันอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ระบบก็เปิดเอื้ออำนวยให้ท่านใช้แมนนวลอีกก็คืออาจจะเลือกเป็นซ้ายหรือเลือกเป็นขวาก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ท่านเลือกประเภทสมาชิกตรงนี้เสร็จสรรพแล้ว ท่านค่อยไปกรอกข้อมูลสมาชิกท่านนั้นๆนะคะ เพื่อกันหลงลืมนะคะ ก็กรอกเข้าไปเลยนะคะ สมมติชื่อคุณรวย มหาเศรษฐี นะคะ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ อ่า ใส่วันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะ ก็คลิกที่ drop down นี้นะคะ ปีก็เช่นกันค่ะ คลิกที่ drop down นะคะ แล้วก็เลือกเพศ เลือกสถานภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ตรงไหนที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้ แปลว่า drop down หมายความว่าพอเราคลิกไปปุ๊บนะคะ เราก็เข้าไปเลือกข้างในนะคะ นี่นะคะ จังหวัดไหนก็เลือก เขตไหนก็เลือกเข้าไปเลย อ่า ส่วนที่ไม่มี drop down แล้วมีสังเกตนะคะ ดอกจันสีแดง ถ้าช่องไหนมีดอกจันสีแดงช่องนั้นต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ ส่วนหมู่บ้านอะไรพวกนี้ต่างๆ ถ้ามีข้อมูลครบก็พยายามใส่ให้ครบไปเลยทีเดียวนะคะ อ่า รหัสไปรษณีย์ พอใส่ครบแล้วนะคะ สำคัญสุดเบอร์มือถือค่ะนะคะ แล้วก็ข้อมูลตรงกับด้านบนคลิกไปเลยนะคะ ถ้าเป็นที่อยู่ปัจจุบันกับที่อยู่ส่งเอกสาร แต่ว่าถ้าเกิดต่างกับด้านบนที่กรอกก็สามารถกรอกเข้าไปใหม่ได้เลยแบบนี้นะคะ ก็กรอกให้เสร็จเลยนะคะ พอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เช็คข้อมูลอีกทีนึงนะคะ ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เพศต่างๆ ข้อมูลทั้งหมดเมื่อครบถ้วนนะคะ ให้เราไปคลิกที่ลงทะเบียน พอเราคลิกที่ลงทะเบียนปุ๊บนะคะ ท่านสมาชิกท่านใหม่เนี้ยก็จะได้รหัสสมาชิก MIR ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ค่อยนำเอกสารประกอบการสมัครเนี่ยนะคะ ส่งภายใน สามสิบ วันนะคะ ย้ำนะคะ เอกสารนะคะ หลังจากสมัครออนไลน์แล้วนะคะ ต้องรีบส่งเอกสารตัวจริงเนี่ยเข้าไปบริษัทภายใน สามสิบ วันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คลิปสั้นๆ สำหรับสมาชิกทุกท่านหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งกับทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดสำหรับสมาชิกท่านไหนอยากติดตามในการใช้เว็บไซต์ของ MIR Worldwide ของเรานะคะ ในการใช้เว็บไซต์ในเมนูต่างๆที่เหลืออยู่นะคะ อย่าลืมติดตามไปที่ช่อง Arrisawha MIR นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ